สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหยกในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยดินดีมีประโยชน์ เมื่อวานเด็กๆได้รู้จักกับชนิดของดิน และคุณสมบัติของดินกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของดิน และการดูแลรักษาดินค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ
ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมีคุณค่าต่อเรามากนะคะ ประโยชน์ของดิน ข้อ 1 ใช้ในการทำการเกษตร การปลูกพืช โดยทั่วไปนะคะ ดินที่เหมาะกับการปลูกพืชและดอกไม้ คือดินร่วนค่ะ แต่พืชบางชนิดก็ต้องเจริญเติบโตในดินเหนียว เช่น ข้าว ในขณะที่ตะบองเพชรและแตงโมเจริญเติบโตได้ดีในดินทรายค่ะ 2. เราใช้ดินเหนียวมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผา เพื่อนำมาทำเป็นของใช้ต่างๆได้ และประโยชน์ของดินข้อ 3 ใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่น ไส้เดือน มด ปลวก
การบำรุงรักษาดินสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะคะเด็กๆ 1. การไถพรวนดิน ช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ 2. การใส่ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดิน เป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินได้วิธีหนึ่งนะคะ 3. การปลูกพืชแบบขั้นบันไดในพื้นที่ลาดชัน จะช่วยชะลอการไหลบ่าของน้ำ เพื่อไม่ให้ดินถูกน้ำและลมพัดพาชะล้างไปค่ะ 4. การปลูกหญ้าแฝก ช่วยปรับโครงสร้างของดินที่เสื่อมโทรม รักษาความชุ่มชื้นในดิน และเป็นแนวกั้นดินไม่ให้ถูกน้ำชะล้างพังทลายไป 5. การปลูกพืชหมุนเวียน เช่น ถั่วลิสง ถั่วเหลือง เป็นการช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ และ 6. การปลูกพืชคลุมดิน จะช่วยไม่ให้หน้าดินสึกกร่อนจากการถูกน้ำและลมพัดพา รวมทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ดินด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ประโยชน์ของดิน และการดูแลรักษาดินกันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมรักษาดินของเรากันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย